สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สาม นาทีเปลี่ยนชีวิต พอดแคสต์ที่จะพาคุณมาค้นหาแรงบันดาลใจ เติมพลังใจ และเติบโตไปด้วยกันในเวลาเพียง สาม นาที เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงชีวิตอาจเริ่มต้นได้จากแค่ไม่กี่คำ บางครั้งเราก็ไม่ได้รู้สึกทุกข์ เพราะชีวิตเรามีอะไรผิดปกติ แต่เพราะเรามัวแต่มองชีวิตของคนอื่น และเอามาเทียบกับตัวเองต่างหาก คุณเคยรู้สึกแบบนั้นไหมครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยกันเรื่องการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น สิ่งเล็กๆ ที่เราทำกัน โดยไม่รู้ตัว แต่ส่งผลต่อหัวใจเราแบบเงียบๆ และลึกกว่าที่คิด ผมจำได้ว่าเคยมีช่วงหนึ่งในชีวิตที่ผมรู้สึกแย่มาก ไม่ได้เพราะชีวิตผมแย่ แต่เพราะผมไปเห็นเพื่อนคนหนึ่งในโซเชียล เขาดูมีชีวิตดีมาก เที่ยวบ่อย รถใหม่ บ้านใหม่ โปรไฟล์ดี งานมั่นคง ตอนนั้นผมมองตัวเองแล้วรู้สึกว่าทำไมชีวิตเรายังเหมือนเดิม เหมือนเดินอยู่กับที่ ทั้งที่ผมก็ไม่ได้ขี้เกียจนะ ผมก็พยายามมาตลอด แต่ทำไมรู้สึกเหมือนเราน้อยกว่าอยู่ตลอดเวลา พอมานั่งทบทวนจริง ๆ ผมถึงรู้ว่าปัญหาไม่ใช่ชีวิตของผม แต่เป็นมุมมองที่ผมนำไปเปรียบเทียบเอง เราเอาชีวิตทั้งชีวิตของเราไปเทียบกับเสี้ยวหนึ่งของชีวิตคนอื่น ที่เขาเลือกโชว์ออกมาบนหน้าจอ การเปรียบเทียบมันลึกซึ้งตรงที่ มันไม่ได้แค่ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเอง แต่มันทำให้เราลืมคุณค่าที่เรามีอยู่แล้ว ผมเคยถามตัวเองว่าทำไมผมต้องรู้สึกแย่ เพียงเพราะชีวิตของผมไม่เหมือนเขา แล้ววันหนึ่ง ผมได้อ่านประโยคหนึ่งที่เปลี่ยนผมไปเลย เขาบอกว่า ดอกไม้ไม่เคยแข่งขันกับดอกอื่น ๆ ในสวน มันแค่บานในเวลาของมัน อ่านแล้วผมนิ่งไปเลยครับ มันจริงมากๆ เราแต่ละคนก็เหมือนดอกไม้ คนละสายพันธุ์ คนละเวลา คนละฤดูกาล ไม่มีใครต้องเร่ง ไม่มีใครต้องชนะ หน้าที่ของเราคือ เติบโตและเบ่งบานในแบบของเรา นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริง เพราะงั้นถ้าคุณกำลังรู้สึกทุกข์ เพราะเผลอเอาตัวเองไปเปรียบกับใคร อย่าเพิ่งด่วนตัดสินคุณค่าของตัวเองครับ คุณอาจจะยังไม่เห็นการเติบโตที่คุณค่อยๆ สร้างมันขึ้นมา แต่เชื่อผมนะ คุณมีเส้นทางของคุณเอง และเส้นทางนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลย แค่คุณยังเดินไม่สุดทางเท่านั้นเอง แล้วคุณล่ะครับ เคยรู้สึกเปรียบเทียบตัวเองกับใคร โดยไม่รู้ตัวบ้างไหม แล้วตอนนั้นคุณรู้สึกอย่างไรกับตัวเอง ผมอยากชวนคุณลองแชร์เรื่องราวเล็ก ๆ เหล่านั้นในคอมเมนต์นะครับ บางทีการแบ่งปันของคุณอาจช่วยให้ใครอีกคนรู้ว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียวในความรู้สึกนี้ ขอบคุณมากครับที่อยู่ด้วยกัน จนจบคลิป ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้า สาม นาทีเปลี่ยนชีวิต ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ขอให้คุณรักตัวเองได้มากขึ้นในทุกๆวันครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ